ครบวาระกาเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิตราชการงานสุขสม เอ่ยอำลาประชาว่าอบรม กล่าวกราบก้มประนมก่อนอ่อนชุลี งานของรัฐวัฒนาฟ้าพ่วงหนาม พยายามแก้ปัญหาผ้าสุขสี บางครั้งท้อรอเกษียณเวียนวันปี ห่วงชีวีในบั้นปลายคลายกังวล วะว่านวันผันผ่านการมาถึง คิดคำนึงห่วงใยใจสับสน งานประจำเคยทำประจำตน สำฤทธิ์ผลได้ชื่นชมสมฤทัย
นางล้วนเจริญสุข ชื่อเล่นหยุย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหมื่นทาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองหมื่นทาน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองหมื่นทาน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อสมและคุณแม่ยังแสนโยธา ด้านครอบครัว สมรสกับนายกังวานเจริญสุข มีบุตรธิดาสามคนคือ หนึ่ง นางเบญจวรรณเคนโยธา การศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต ปัจจุบันรับราชการครู ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยบริการอำเภอพนมไพร สอง นางลัญจกรสุปันริ การศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพการบัญชี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขาย ห้างหุ้นส่วนจำกัดดีไลท์ขอนแก่น และ สาม นายปิยชัยเจริญสุข การศึกษา ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ ปัจจุบัน ปฏิบัติงานณบริษัท แคทเตอร์พิลล่าไทยแลนด์ลิมิเต็ด จำกัด จังหวัดระยอง ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหนองหมื่นทาน ตำบลหนองหมื่นทาน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับมศห้า จากโรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และระดับประกาศนียบัตรผดุงครรภ์อนามัย จากโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยจังหวัดขอนแก่น ด้านการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ สถานีอนามัยบ้านตากแดด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ณ สถานีอนามัยบ้านหนองหมื่นทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปฏิบัติงานในตำแหน่งหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านศรีสว่าง ตำบลบ้านหนองหมื่นทาน และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหมื่นทาน รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สอง เดือน
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป